ทุกกำลังใจ สวัสดีค่ะ AI แม่ประภาพรทำผิดอะไรเนาะปลดล็อกให้หน่อยนะ ไม่มียอดวิวเลย ไม่รู้เป็นอะไรได้3 วันนี้ ปลดล็อกให้หน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกไลค์ทุกเลิฟ ไลฟ์สดเปิดค่าการมองเห็นจ้า ยายเป็นอย่างน้อปลดล็อกให้ในเด้อ AI ที่ตรวจสาดยายเนี่ย ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะ <laughs> จะเป็นหยังอยู่ดีๆก็ล็อกก่อนเนี่ย มันเป็นสาเหตุใดก็บ่รู้คือกัน ก็เลยมาไลฟ์สดเปิดค่าการมองเห็น ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะ อ้าวเห็นแสงตะวันแล้วบัดนี้ ว่าหันมืดเอื้อเฟื้ออยู่ ตะวันกำลังลับฟ้า นั่งอยู่บ่มีเวียก <laughs> กินเอ็มก่อน กินคาราบาวก่อน บ่แม่นเหล้าเด้อยายบ่ได้กินเหล้า กินแล้วมันก็หวานเนาะ แต่จิบพอมีแฮง พอทำงานได้ แต่ว่าเหล้ายายบ่กินดอกเหล้า เหล้าก็บ่กินเบียร์ก็บ่กิน กินแต่คาราบาวนี่ล่ะคาราบาวเขาก็มากินได้2 ปี แต่กี้ก็กินกาแฟ สวัสดีค่ะคุณภาษาอังกฤษเป็นใครน้อทักทายเนี่ย ทักทายสบายดี อ๋อลูกเกดสาวลาว สวัสดีค่ะคุณลูกเกด ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณลูกเกดค่ะ แม่ประภาพรก็มาไลฟ์สดเปิดค่าการมองเห็น แม่ก็จบแล้วล่ะจบไปแล้ว3 บ้านแล้ว บ้านหนึ่งก็ก้อนปีใหม่ มันบ้านจำลองผักสิ่งน่ะ ก็สร้างรายได้ได้แล้ว แล้วพุ่นละตั้งค่าแล้วก็สร้างได้เลย นี่ก็มาไลฟ์สดเปิดค่าการมองเห็นเมื่อเล็กละน้อย <coughs> บ่ขึ้นโดนดอก บ่ได้เก็บหลักกิโลเก็บแต่เหรียญ <laughs> เก็บเหรียญนี่ยากเด้อยากกว่าเก็บหลักกิโล ยากหลายพร้อม เก็บหลักกิโลจั่งใดรู้จักว่าพอเป็นเด้ เก่งมากค่ะแม่ ลูกเกดจบยังลูกเกดอ่ะ ลูกเกดนี่ก็จบแล้วมั้ง หลังคา 2,000 กว่า อันเฮ็ดไปสร้างไป ผู้ใดมีแฮงก็สร้างหลายๆ บ้าน ได้บ้านละเล็กละน้อยเติมกันไป อันมีเวลา แม่เป็นคนอยู่บ้าน แม่ก็มีเวลาอยู่เนาะ ได้ไลฟ์สด เป็นคนอยู่บ้าน เฮ็ดงานบ้าน ซอยลูกซอยเต้า ลูกก็ไปขายของ แม่ก็อยู่บ้าน เฮาฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้ว เฮาก็มานั่งไลฟ์สด แล้วยามมื้อแลงก็ลูกก็เอาผักมาให้เฮ็ด เฮ็ดผัก รับจ้างเฮ็ดผัก ส่ำรับจ้างล่ะ บ่แม่นของเฮา ของลูก เขาก็ปันให้เฮา แบ่งให้เฮา พอเฮาได้ใช้ อยากหยังก็ได้ซื้อกิน กินหลายก็อ้วนตุ๊อ้วนตุ้ยนะ เอากินอีหยังแหน่ <laughs> ซื้อมาอัดตู้เย็นไว้แน่นหมอกกอกอยู่มันหยัง กินกบกินเขียดไปซะแล้วแม่ก็ได้ กินหน่อไม้ กินผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กก็บ่ทันได้ล้างหม้อซ้ำ ยังอยู่ในถ้วยอยู่ ในตู้เย็นก็มาอุ่นกิน อยากอีกก็อุ่นกินอีก กินแต่แนวจั่งซี้ล่ะ กินหน่อไม้ หน่อไม้ก็ต้มไว้ เคี่ยนไว้แล้ว <laughs> กบก็ต้ม ต้มป่นแล้วก็มื้อคืนนี่อ่อมเข้าตู้เย็นอีก ซุมอันที่เหลือน่ะ อันลูกบ่กินนำเด้ เขากินหมู เขากินหมูกินเนื้อ เขาบ่กินนำยายดอก แต่ก็กินของยายไปตามประสา คนโบราณเนาะ เฮ็ดอย่างอื่นกินก็บ่แซ่บเด้ ได้แกงขี้เหล็ก อ้าว แกงขี้เหล็กใส่หนังงัว แกงหน่อไม้ คันหน่อไม้หมก เฮ็ดหมกหม้อก็เอาหนังงัวมาใส่ แซ่บๆ ใส่หนังงัว ยายบ่มักหมู <laughs> ยายบ่มักหมูเด้ เป็นคนบ่มักหมู แต่กี้ยายก็มัก ก็บัดเฒ่ามายายละบ่มัก แต่กี้ก็พอกินได้อยู่ เฒ่ามาคุมื้อนี้ <coughs> ลูกซื้อมาอัดตู้เย็นไว้ ยายก็บ่มาเฮ็ดกิน ยายบ่มัก คันกินไก่ก็กินไก่แก่ บ่กินเด้ ไก่อ่อนบ่กิน บ่มัก กินไก่แก่ บ่ว่าแกง บ่ว่าปิ้ง บ่ว่าหยัง มักหยาบๆ มักหยาบๆ คันทอดซี้นงัวว่าซั่น ทอดเนื้องัวก็ ยายก็มักใส่เกลือกับผงชูรสเท่านั้น กระเทียมใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้ ทุบเป๊ะๆ ใส่โลด ยามทอดก็ได้ เฒ่ามาแล้วกินไปทั่วทีปทั่วแดนน่ะ อันที่เราเคยกินแต่สมัยโบราณเนี่ย ซุปบักเขือ ซุปหน่อไม้ หมกหน่อไม้ มันก็ครบรอบมาเดะบัดนี้ เออ ลาบงัวเดี๋ยวนี้ลาบดิบก็บ่อยาก ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ หนูขอตัวทำธุระแม่ก็จะลงจากไลฟ์เหมือนกันนะ อีก 1 นาทีแม่ก็จะลง ขอบคุณหลายๆ เด้อลูกเกดเอ้ย ลูกเกดสาวลาว สาวลาวสาวไทยก็เป็นบ้านเดียวกันนั่นแหละเนาะ พี่น้องกันนั่นล่ะ คุมื้อนี้แม่บ่ได้ไปแว้น <laughs> สวัสดีค่ะคุณแหม่ม มาอีกแล้วบ้านหนึ่ง เออ แม่จำลอง แม่ประภาพรไลฟ์สดเปิดค่าการมองเห็น ขอบคุณนะคะคุณแหม่ม ขอบคุณมากๆ ค่ะ ไลฟ์สดเปิดค่าการมองเห็น จักเป็นหยังอยู่ดีๆ ยอดวิวบ่มีเลยแม่ประภาพรน่ะ 3 มื้อแล้วบ่มียอดวิว เออ หลักสิบ หลักร้อยก็เทิงยาก จักเป็นแนวใด มาขอ AI เพิ่นปลดให้นี่ จักเป็นหยังใด ปลดล็อกให้ มันเป็นจั่งใด ยังบ่มีผู้เข้าไปหาเลย 3 มื้อแล้ว แต่ดรอปลงมานี่ 3 มื้อ 3 มื้อแล้ว บ่มียอดเหรียญยอดวิวอยู่นี่ ขอบคุณคุณแหม่มนะคะ ขอบคุณคุณแหม่ม ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณคุณแหม่มนะคะ เมื่อกี้ก็มาหา นี่ก็มาอีก ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง มาเยี่ยมประเทศไทยด้วยนะ มาเยี่ยม ยายอยู่กทมนะ มาเยี่ยมหน่อย <laughs> ยายอยู่กทมมาเยี่ยมหน่อย ขายผักรถพุ่มพวง มาเยี่ยมหน่อยนะคุณแหม่ม มาเยี่ยมหน่อยนะ อยากจะไปเที่ยวประเทศนอกจังเลย เดี๋ยวจะไปเที่ยวอยู่ สวัสดีค่ะ ขอให้ปังๆรวยๆ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณนะคะ แม่จำลองก็จะลงจากไลฟ์ขอบคุณ คุณแหม่มนะคะ ขอบคุณลูกเกดสาวลาว ขอบคุณทุกคนทุกไลค์ทุกเลิฟบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ